สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง CHONLT อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาให้ทุกคนได้เห็นความโหดของลุงลีนะครับ HoeneSS นั่นเอง ผมบอกเลยโคตรโหดโคตรตึงอะร่างเนี่ย ผมได้ลองเล่น HoeneSS ไปทั้งหมด 9 เกมนะครับ ยิงไป 9 ประตู แต่ก็ยังไม่ได้แอสซิสต์สักลูกเลยนะครับ ก็เพราะว่าเวลาลุงลีได้บอลนะครับ ผมจะเอาไปบิดเคอร์เลอร์อย่างเดียวเลย ผมจะไม่ส่งให้ใครนะครับ HoeneSS ร่างนี้ก็จะมาในสไตล์ hole player นะครับ เป็นสไตล์ทะลุทะลวงนะครับ ค่าพลังของ HoeneSS ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สกิลก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าร่างนี้มันมีสกิลพิเศษไง นั่นก็คือบิดเคอร์เลอร์นั่นเองนะครับ เป็นบิดเคอร์เลอร์เก๋หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็สกิลที่ผมเสริมไปก็มี one touch pass แล้วก็ double touch นะ โอเคครับ เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ let's go โอเคครับ เราจะได้เคลียร์บอลก่อนครับ คิมมิดจ่ายไปให้เขาครับกลัวเขาจะไม่ได้บอล โอเค เขาคืนเรามาอีกแล้วครับแต่วันนี้เป็นบอลของเราแล้ว ลุงลีครับ double touch คืนมาที่เป้ เป้คืนลุงลี ลุงลี double touch แล้วก็ยิง โอ้โห นึกว่าตอดแบบเบาเกิน บิดเคอร์เลอร์จอมปลอมนะครับ ให้ค่าโค้งมาโคตรน้อยอะแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับ เพราะว่าเราดูว่าใครเป็นคนบังคับครับ ติดคีโมแล้วไง จังหวะนี้ครับลุงลี ได้อยู่ เป้ แล้วก็ นี่ไง เป็นไง บอกแล้วไงว่ามันอยู่ที่ใครบังคับหรือเปล่า เวลาเขาได้เคลียร์เราพยายามลากกลางรับลงมาต่ำๆนะครับ หรือว่าลากกองหน้าลงมาต่ำๆก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันลูกเคลียร์ไง หรือว่าปรับเกมรับเป็น2ขีดเลยก็ได้นะครับทุกคน ใครจะป้องกันไม่ป้องกันก็แล้วแต่ แต่ผมป้องกันไง ไม่อยากเสีย โอเค วันนี้ครับบอลไปที่เนย์มาร์แล้ว ออกมาซ้ายสุด วันนี้ครับ จังหวะนี้ครับตัดบอลได้ จะสวนทันทีครับ มาที่เมสซี่ จังหวะนี้ 1 2 โอเค ไม่ผ่านครับ ถ้าหลุดไปนะ เอ้ย ถ้าผ่านไปนะ หลุดแน่เมื่อกี้อะ ตอนนี้เดวี่เราตัดได้เหมือนเดิม คิมิดสวย จัดไป สวย จังหวะนี้ครับ ออกมา สวย เมสซี่ เมสซี่ เฟกก่อน เดบตัน แล้วก็ โอ้โห จากโค้งๆ แต่ไม่ผ่านครับ ยังได้เต็มมุมอยู่ โอเคครับ เตะมุมแล้วก็เปิดยัดๆไปเลยนะครับ จังหวะนี้ครับ ไม่ได้ เนย์มาร์มงมาที่ไคฮาเวตแทงต่อที่เนย์มาร์ครับ ลูกนี้หลุดหรือเปล่า มาดินี่กระแทกไป เรียบร้อยครับ แข็งแรงครับ มาดินี่เรา โอเค มาวินยอด จะให้กองหน้าไม่ผ่านอีกแล้ว คาร์ลอส ที่เมสซี่ ครึ่ง แล้วก็ติดชัวร์ไหมเนี่ยครับ แต่วันนี้ครับ เอ็มบัปเป้ double touch สวย แล้วก็ โอ้โห ยังติดฟันไดมา โอเคครับเรายังตัดบอลได้นะครับแล้วก็ให้ไปที่คิมิต โอเคสวย แล้วก็ โอเคได้อยู่ได้อยู่ อาทิเมสซี่ วันนี้ครับเขาโยนมาเลย โอเคจับบอลพลาดครับ ลูกทุ่มคอดากูต้า ทุ่มมาลงตั้งไป ซ้ายซ้ายโอเค อาทิตย์ลงดิวนก่อน โอเคสวย1 2 1 2โอ้โหไม่จ่ายมา ไม่ครับ บิดเคอร์เลอร์เกฟ แล้วจังหวะนี้ครับ ลุงดีลุงดีนี่ไงบิดเคอร์เลอร์ของแท้ เวลาเขาเขี่ยเราก็เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนเราพยายามลากกลางรับลงมาต่ำๆเลย
Two added minutes has been indicated.
แล้วก็จังหวะนี้ครับก่อนจบครึ่งแรกไหม ลุงลีครับ เรียบร้อย
At a stadium front.
โอเคครับลุยกันต่อครึ่งหลัง
The attendance for this match was 71,898.